จันยานี่เป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่ากับกระเพาะ
ค่ะ
นะครับคุณจันยาประกอบอาชีพอะไรครับ
ค้าขายเหมือนกันค่ะ อาหารตามสั่ง
เป็นเป็นแม่ค้า
ค่ะ
แม่ครัวสิเอ่อทำอะไรอร่อยครับ
แม่ครัว <laughs> ทุกอย่าง
อะไรไม่อร่อยฮะ
ไม่มี
เนี่ย แหมเป็นอาชีพแม่ค้าแม่ครัวจริงๆเลยนะแล้วมีปัญหายังไงครับ
ขายตั้งแต่อายุยี่สิบหกแล้วค่ะ
แล้วฮะอ๋อปีนี้ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ปีนี้ห้าสิบแล้วค่ะ
<laughs> ปัญหาข้อเข่าเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ครั้งแรกก็ยังไม่ปวดตอนขายครั้งแรกพอมาอายุเริ่มสี่สิบห้ามันเริ่มปวดนิดหน่อยทีแรกอะ่ะ
อืม
พอมาน่ะเข้า งอเข่าแล้วก็เหยียดไม่ออก
งองอยังไงฮะรบกวน
งอสมมติเรานั่ง
อ๋อแล้วพับ
นำนะเนี่ยถึงนั่งอย่างนี้ก็พอยืนเงี้ยโอ้โหเหยียดไม่ออก
เสียวแป๊บตึงสุดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตึงแล้วก็ เวลานอนก็เสียวพัดลมนี่เปิดไม่ได้เลยนอนไม่หลับ มันเสียวแล้วมันปวด
หมายถึงปวดบริเวณเข่า
จ้ะเนี่ยปวดอย่างเงี้ย
เวลาโดนลมพัด
มันจะเย็นเข้าไปในกระดูกเลย
โอ้โห ไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
ไปแล้วแล้วผมว่าต้องไปนวดก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่นิยมนวด
ไม่นิยมนวดไม่ชอบนวดไปหาหมอค
ค่ะ ไม่ชอบุ
ณหมอบอกว่าเป็นอะไรฮะ
ไป คุณหมอบอกว่าเป็นข้ออักเสบ
ข้อเข่าอักเสบ
ค่ะ
อืม
นี่ก็ฉีดยาเข้าบ้างอะไรบ้างก็รักษามาสองสามปี
มันมีอาการบวมมีอาการ
มีค่ะ
เป็นแผลช้ำไหมฮะ
เป็นครั้งแรกก็นึกว่าตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์กระโดดรถขึ้นรถลงนึกว่าหัวเข่าแพง
อืมอ๋อหัวเข่าแพลง
แต่ <laughs> แต่ที่จริงมันไม่ใช่แพงซะแล้วมันเป็นเป็นปีไปเลยบวมมาก
ครับ
หนูก็ตึงมาตลอดรักษากินยาชุดจนแบบอ้วนฉุเลยอะ
กินยาชุดอันนี้หมอสั่งหรือว่าสั่ง
ค่ะ หมอสั่งด้วยหมอเขาก็โทร
หมอหมอหมอแผนปัจจุบันนะฮะไม่ใช่หมอตีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ถามบอกว่าโทรไปถามหมอบอกว่าเป็นที่ยาไหมคะเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูบวมจังเลย
อืม
แล้วมีคนทักว่าอ้วนมาก
อืมฮึ
จากห้าสิบห้าก็ขึ้นเป็นหกสิบห้าอะไรประมาณนี้
โอ้โห สิบกิโลอือฮะ
ค่ะสิบกิโลขึ้น
ตอนนั้นหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
นะครับให้ทานยา
ให้ทานยา
แล้วสั่งให้ ทำอะไรต่อไหมฮะมีกายภาพมี
ก็ให้ออกกำลังกายเราก็ออกมาก็ไม่ได้ยิ่งออกก็ยิ่งปวด
ก็ยิ่งเจ็บ
ค่ะเจ็บมาก
อืม
พอดีก็มาปีนี้ค่ะ ก็ได้รู้จักผู้แนะนำแต่ก็สั่งมามาทานเองโดยตรงก่อน
อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะสั่งกันเดี๋ยวเรียนถามอาจารย์ทั้งสามท่านก่อนว่าจากการวินิจฉัยของคุณหมอที่บอกว่า
สั่งมา
คือปกติเวลายืนต้องเป็นคนยืนทำกับข้าวเอง
ค่ะตลอดทั้งวัน
ใช่ไหมฮะ ยืนตลอดทั้งวันเลยฮะขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ทั้งวัน ตั้งแต่หกโมงเช้าก็ถึงสามทุ่มอ่ะ
โอ้โหถ้าเกิดลูกค้าเต็มร้านก็ยืนทำเพลินเลยนะฮะรวยเลยสิ
ค่ะ ตอนนั้นขายดีมากนึงก่อนที่เขาเปิดศูนย์ที่ข้างบ้านอ่ะ
ครับ
ไม่มีลูกน้องชุดนั้นเพิ่งจะมามีปีสองปี
อืมก็คือทั้งทำด้วยเสิร์ฟด้วย
ค่ะ
ยืนทั้งวัน
ทั้งวัน
โอ้โหอันนี้ผมว่าพฤติกรรมก็ผิดผิดผิดแล้วใช่ไหมฮะ
โดยปกติก็ควรจะมีช่วงนั่งพักบ้างนะคะ
ครับ
แต่พอยืนเนี่ยยืนเนี่ยน้ำหนักมันจะลงที่ข้อเท้ากับข้อเข่านะคะข้อเข่านี่จะลงเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างผู้หญิงเนี่ยพออายุสามสิบเนี่ยนะคะ กระดูกปกติกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าเนี่ยนะคะ มันจะมีทั้งการสร้างและการทำลายไปคู่ๆกันแต่มันก็จะก่อให้เกิดภาวะที่ สมดุลน่ะนะคะว่า ถ้ามันถูกทำลายไปเยอะมันก็สร้างเยอะอ่าให้มันพอดีพอดีแต่พอหลังอายุสามสิบเนี่ยนะคะ การทำลายมันจะเยอะกว่าการสร้าง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอา พอถึงสามสิบเนี่ย กระดูกรวมทั้งกระดูกด้วยนะไม่ใช่กระดูกอ่อนอย่างเดียว
ครับครับ
คือการทำลายมันจะมีมากกว่าการสร้างเพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มทานอะไรที่จะเสริม
อืม เสริม
สร้างกระดูกนะฮะแต่พอไปถึงสี่สิบเริ่มปวดใช่ไหมฮะปวดเข้าใจว่านะ เนื่องจากน้ำหนักมันกดลงตรงนี้เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบริเวณกระดูกอ่อนที่ข้อเนี่ยมันจะถูกทำลายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นพอมันถูกทำลายมันก็เกิดการอักเสบ
อืม
พออักเสบมันก็ปวด
ค่ะ
นะคะและยาที่หมอให้ก็คงจะเป็นยา ต้านการอักเสบ
ครับ
นะคะไม่รู้มีสเตียรอยด์เพิ่มเปล่าแต่ปกติเดี๋ยวนี้หมอจะไม่จ่ายนะคะสเตีย
ค่ะ
อืมอืม
รอยด์เขาก็จะจ่ายยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แต่ยาต้านการอักเสบพวกนี้มันมักจะมีผลต่อไตด้วย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาการบวมอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ยาไปมีผลต่อไตนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้ขับน้ำได้น้อยลงอะไรพวกนี้มันก็เกิดการบวมด้วยแล้วโดยปกติถ้าข้ออักเสบเนี่ยมันก็จะมีการปวดบวมร้อนแดงอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ปวดแสบปวดร้อนเหมือน
นะ ฮะปวดแสบปวดร้อนนั่นนะฮะอันนี้จะเป็นอาการที่เขาเรียกว่าเป็นอาการปวดบวมร้อนแดง
อ่าเหมือนที่อาการของที่คุณจัญญาเป็น ครับ
อาจจะแดงแล้วตรงนี้ถ้าจับก็จะอุ่นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
เอ่อหลังจากนั้นได้รู้จักกับบิม
ค่ะก็ทานทานที่นี้ก็ทานบิมคู่ไปเลย
เออ
ทานไปทานมามันรู้สึกเบาไง เบาเราแต่เรายังไม่เลิก
เบาเบาหมายถึงเบายังไงฮะ
เบาปวด
อ๋อคืออาการที่ปวดเนี่ยมันทุเลาลง
อ่า รู้สึกรู้สึกนอนสบายขึ้นเนี้ย
นอนสบายเออ
ค่ะ ทีนี้ยาที่เราซื้อมากินไปหาหมอเราก็ยังไม่เลิก
ครับก็ทานคู่ไปด้วย
หนูก็ทยอยวันละชุด แบบไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์อะ
ครับ
คือลองลองตัวเองดู
อืม
ทานคู่มาสักประมาณเดือนหนึ่งพอได้เดือนหนูก็จะเหลือสองวันครั้งของหมอนะ
ครับ
แต่ทานบิมเนี่ยหนูทานแค่วันละสองเม็ดเองนะก่อนนอนใช่
วันละสองเม็ดก่อนนอนครับ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าทานวันละหกเม็ดหรืออะไรเลย
อืมอืมอืม
สองเม็ดสองเม็ด พอได้เดือนกระปุกที่สอง โอ้มันเบาเอ๊ะก็โทรไป ไปถามที่คนแนะนำบอกว่าพี่มันใช่ไหมเนี่ย
ครับ อืม
อะไรเงี้ยหนูก็โทรไปถามเขาบอกใช่ก็ทานมาเรื่อยๆ
ต้องถามว่าบิมเข้าไปทำอะไรทำให้คุณจันยาเองรู้สึกเบาขึ้นอาจารย์
อันที่อาจารย์พิเชษขอให้อธิบายเกี่ยวกับการทำงานของกระดูกอ่อนระหว่างข้อหน่อยนะฮะ
ครับ
ก็คือกระดูกอ่อนเนี่ยจริงๆมันทำหน้าที่เหมือนเป็นฉนวน เพราะว่ากระดูกของเราเนี่ยมันแข็งแล้วก็เปราะนะฮะ
ครับ
ถ้าเรายืนขึ้นแล้วกระดูกขาไปกระแทกกับกระดูก
ท่อนล่าง
หน้าแข้งเนี่ยมันจะหักเลยมันจะบดกันแล้วมันจะป่นหักเป็นผงละเอียดเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีฉนวนกันเอาไว้กระดูกอ่อนเนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ำมันจะซับน้ำเอาไว้
เออ ครับ ครับ อืม มันจะอยู่ขั้นระหว่างกระดูก
อ่า
สองท่อนนะฮะอ่าพูดง่าย
มันจะอยู่ระหว่างกระดูกสองท่อนแล้วมันก็จะมีช่องตรงกลางนะฮะ
ๆครับ
มันจะหุ้มเอาไว้อย่างนี้แล้วมีช่องตรงกลางเวลาเขาวัดการทำงานของกระดูกเขาจะวัดช่องว่างระหว่างกระดูกอ่อนสองอันเนี่ย
ครับ
ถ้าช่องว่างยังอยู่แปลว่ามันยังดีอยู่แต่ถ้าช่องว่างนี่มันแคบลงแคบลงก็แปลว่ากระดูกอ่อนถูกทำลายไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันทำลายมากเข้ามากเข้ามันก็จะลามไปจนถึงกระดูกเลย
อืม มันเสื่อมไป อ่าคราวนี้กระดูกกับกระดูกมันก็จะชนกัน
นะฮะ ฮะ ทีนี้พอเราลุกขึ้นเนี่ยมันก็ กระดูกนี่มันก็จะยุบลงไปนิดนึงใช่ไหมฮะเหมือนฟองน้ำ
ครับครับ อ่าฮะ
คือมันมีน้ำอยู่ข้างในนะฮะ
เพราะมันเป็นกระดูกอ่อน
มันก็ฮะมันก็จะบีบน้ำออกไปเพราะน้ำหนักมันกระแทกลงไปใช่ไหมฮะแต่พอเรานั่งอย่างนี้หรือว่านอน
ครับ ไม่มีการกดทับ
ไม่มีการกดทับมันก็จะ ดูดน้ำเข้ามาใหม่
อืม
มันมันทำหน้าที่เป็นแบบฉนวนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ที่บอกว่าอาการปวดหายไปนะฮะอาการอักเสบหายไปอันนี้ก็เป็นผลจากการที่บิมไปลด interleukin one นะฮะ
เออ
อย่างที่บอกว่าการอักเสบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อมี interleukin one
ครับ
หลั่ง
อืม
ทีนี้มันจะหลั่งเมื่อไหร่หลั่งก็เมื่อเซลล์มันบาดเจ็บ
อ่าเวลาที่มันเกิดการกระทบกระทั่ง
อ่า อ่าเพราะว่ามันเสื่อมใช่ไหมฮะเวลาเรา
ครับ
ยืนนานๆเนี่ยมันกระแทกถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันกระแทกลงไปที่เซลล์กระดูกอ่อนมันก็บาดเจ็บพอบาดเจ็บมันก็เกิดการอักเสบขึ้นพออักเสบปุ๊บมันก็หลั่ง
อืม ครับ
interleukin one
อืม
พอมันหลั่ง interleukin one interleukin one นี่จะเป็นตัวเรียก สารสื่อกลางอื่นๆที่เราเรียกว่าสารสื่อกลางการอักเสบซึ่งมันจะหลั่งตามมาอีกหลายสิบตัว
ครับ
แต่ละตัวก็ก่อให้เกิดอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
เช่นบวม
ปวดบวมร้อนแดง
บวม แดงอุ่นๆ
แล้วกดเจ็บฮะ
อ่าอย่างเงี้ย
กดกดเจ็บกดไม่ได้นะฮะซึ่งปกติเราทุบลงไปอย่างนี้เราไม่รู้สึกเจ็บ
ครับ
แต่ถ้าเราทุบลงไปอย่างนี้อาจจะร้องปวดตัวงอเลยก็ได้นะคะ
ครับ อ่า อ่าฮะนี่คืออาการที่เกิดขึ้น
อ่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังขายกับข้าวอยู่ไหมฮะ
ขายค่ะ
ยังยืนเหมือนกัน
ยังยืน
หกโมงเช้าตอนนี้ถึงตีสองแล้วมั้งฮะ
ค่ะ <laughs> บางครั้งเขาสั่งก็ทำสี่ทุ่มยังทำ
เขาสั่งเขาทำแล้วยังมีอาการปวดไหมฮะ
<laughs> ก็ไม่มีมีแต่แบบเมื่อยธรรมดาเรายืนบ้างอะไรเงี้ย
ต้องต้องหาเวลาพักบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับ
คืออย่ายืนอยู่ตลอดเวลา
แต่ก่อนนี้นั่งพระเพียบนี่ นั่งพระเพียบฟังพระนี่กว่าจะลุกได้กินโคงอะเดี๋ยวนี้สบายมาก
อ่า อ่า มีอีกอันหนึ่งนะคะถ้าใครอายุเกินสี่สิบขึ้นไปแล้วนะคะ
เออ ครับ
อย่านั่งพับเพียบ อย่านั่งคัดสมาธิไม่มีทักคนใช่ไหมฮะอ่างั้นเตือนไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะ
ในนี้เขาบอกอาจารย์พิเชษบอกไม่ถึงนะฮะ ไม่มีสักคนที่ต่ำกว่าสี่สิบฮะ
ถ้าสี่สิบเกินไปแล้วอย่าพยายามนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินั่งคุกเข่าเพราะอันนี้ทำอันตรายต่อข้อหมดเลยนะคะ
โอ้โห แล้วจะเข้าวัดยังไงฮะอาจารย์
ก็
นอนเหรอฮะ
เดี๋ยวนี้เขามีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งนะคะเขามีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งนั่งแบบนั้นดีกว่าเพราะสังเกตดูว่า
ถ้าฝืนถ้าฝืนนะอาจารย์
พระเนี่ยพระเนี่ยทุกคนเป็นหมดเลยเออทุกองค์ขอโทษค่ะ
ครับ ทุกองค์ฮะ
ทุกองค์เป็นหมดเลยนะเพราะว่าเวลาไปวัดเนี่ยพระจะขอยาประเภทเนี่ยค่ะบอกว่าโยมมี
โอ่งเป็นหมด
อ๋อ
ยาประเภทนี้ไม่ปวดเวลานั่งพับเพียบสวดเสร็จแล้วลุกไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดเข่า มีพระพุทธรูปนะฮะที่ไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
พระภิกษุสงฆ์นี่เป็นทุกองค์เลยถ้าเลี่ยงอาจารย์ระหว่างพับเพียบกับขัดสมาธิ
พับเพียบจะแย่ที่สุดเพราะว่า
อืม
พับเพียบเนี่ยนอกจากข้อมันจะพับแล้วเอวมันบิดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่หมอนรองกระดูกจะเคลื่อนก็มี
ครับอันนี้เพราะที่ถามนี่ถามเผื่อสุภาพสตรีเพราะวันนี้เห็นหลายท่านด้วยกัน
ซึ่งถ้าหมอนฮะ ฮะ เพราะว่าถ้าหมอนรองกระดูกเคลื่อนนี่มันจะ อัมพาตกินได้นะคะ
เอ่อเพราะอย่างนั้นก็คือถ้าเกิดไป
อ่า ค่ะ
นมัสการ เอ่อหลวงพี่นะครับหรือพระคุณเจ้าก็บอกว่าขออนุญาต
ค่ะ ก็ ค่ะก็อาจจะ ลงไปกราบแบบคุกเข่าได้ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งนะคะเพราะว่าอย่างขัดสมาธิน้ำหนักจะลงก้นกบ
ครับ ครับ
คือถ้าถามว่า ยืนกับนั่งกระดูกสันหลังรับน้ำหนักอันไหนเยอะที่สุด
ยืนอ่ะอ่ะนั่งยืนกับนั่งอ๋อนั่งนั่งอ่า
ไม่ นั่ง นั่งนั่งค่ะ
นั่งนั่ง
กระดูกกระดูกสันหลังจะรับน้ำหนักมากที่สุดเวลาเรานั่งเพราะฉะนั้นเวลานั่งนานๆก็จะปวดเห็นไหมคะคนที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาอาการที่ตามมาคือปวดหลัง
ครับ ครับ อืมอืม เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไร เป็นพฤติกรรมนานๆ ใช่ไหมฮะก็คือยืนก็คือควรจะมีสลับการนั่งนะครับถ้านั่งก็ควรจะมีสลับการยืนอย่างคนทำคอมพิวเตอร์ก็ควรจะมีการสลับพักสายตากันบ้างนะครับ